วันแรกที่เธอเข้าเรียน เพื่อนร่วมชั้นก็แกล้งดึงกระโปรงของเธอขึ้นไปอีกหนึ่งนิ้ว เธอรู้ทันทีว่าใส่สั้นดูดีกว่า จึงเริ่มแต่งหน้าแต่งตัว และไม่สนใจเรียนอีกต่อไป จนถูกพักการเรียนเพราะแอบสูบบุหรี่ แต่เมื่อใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัย แม่จึงพาเธอไปโรงเรียนกวดวิชา ทันทีที่ครูเดินเข้ามา เขาตกใจกับรูปลักษณ์ของเธอ เพื่อวัดระดับความรู้ เขาจึงให้เธอทำแบบทดสอบ และเธอทำได้0คะแนน แต่ครูกลับชมเธอ แล้วถามว่าอยากเข้ามหาวิทยาลัยไหน เธอกลับไม่รู้จักมหาวิทยาลัยเลย ครูจึงแนะนำให้เลือกมหาลัยอันดับต้นๆ เพราะมีหนุ่มหล่อเยอะ เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอตอบตกลงทันที แต่ไม่คิดเลยว่าจะต้องเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานระดับประถม ครูก็ไม่เคยหัวเราะเยาะเธอเลย ครั้งที่สองที่ทำแบบทดสอบ เธอได้เพิ่มแค่ 5 คะแนน แต่ครูกับเธอตบมือกันเหมือนเธอชนะอะไรที่ยิ่งใหญ่ ถึงตอนนี้เธอไม่เกลียดการเรียนอีกต่อไป แต่เธอวางแผนจะไปเที่ยวช่วงปิดเทอม ครูเลยต่อรองว่าต้องตอบคำถามให้ถูก ครูจะให้หยุดพักผ่อน ถ้าผิดต้องล้างเครื่องสำอางเป็นการลงโทษ พอตอบผิดเธอต้องถอดขนตาปลอมออกอย่างไม่เต็มใจ แล้วครูก็ล่อใจต่อว่าหากเธอขยันเรียนช่วงปิดเทอม เขาจะให้ดูรูปหล่อๆของเขา ด้วยความอยากรู้ เธอและเพื่อนๆเลยอ่านหนังสือกันอย่างสนุก แล้วก็ได้เห็นรูปนั้นจริงๆ เสียดายที่รูปออกมาไม่หล่อเท่าไหร่ ตอนนี้ครูเองก็เหมือนเพื่อนมากกว่าครูเสียอีก แต่เธอก็เริ่มเอาจริงเอาจังกับการเรียน วันแรกที่กลับไปโรงเรียน ครูประจำชั้นกลับดูแคลนเธออย่างมาก ราวกับไม่เชื่อเลยว่าเด็กสาวคนนี้จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้จริง ๆ และนั่นทำให้เธอทุ่มเทอ่านหนังสืออย่างหนัก แม้แต่ในงานปาร์ตี้ก็ไม่เว้น จนเพื่อนๆเลิกออกไปเที่ยวกับเธอ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะไม่อยากเป็นตัวถ่วง พวกเขาให้กำลังใจเธอ เธอจึงตัดผมสั้นและตั้งใจมากขึ้น แต่แล้วคะแนนของเธอกลับหยุดนิ่ง พอเธอคิดจะลดเป้าหมายลง ครูกลับบอกว่าไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าลดมาตรฐานครั้งหนึ่งแล้ว มันจะลดลงเรื่อยๆ เธอจึงกลับมาเรียนพิเศษและกัดฟันสู้ต่อ เธอเชื่อว่าหากไม่ยอมแพ้ ความฝันก็ยังมีโอกาสเป็นจริงเสมอ จนวันสอบมาถึง ครูให้กระป๋องกาแฟสอบผ่านเป็นกำลังใจ แต่กลับทำให้เธอปวดท้องตอนทำข้อสอบ พอกลับมาหน้าที่เธอตื่นเต้นจนอ่านคำถามไม่รู้เรื่อง แต่เธอก็กัดฟันทำทุกข้อจนจบ หลังสอบครูโทรมาและเขียนจดหมายให้กำลังใจว่า ถ้าเธอสอบเข้าไม่ได้ตามที่หวัง ยังมีมหาลัยอันดับ2รออยู่ แต่เมื่อเธอกรอกเลขประจำตัว ผลสอบก็ปรากฏขึ้น เธอสติแทบหลุดเพราะเธอสอบติดมหาวิทยาลัยในฝันจริง ๆ ความพยายามอย่างจริงจังของเธอได้ผล และในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ